ทำไมเปิดหัวมามันก็เริ่มจะรู้ชะตากรรมตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย เหมือนมันจะเกลือเว้ยเฮ้ย ผ่านไปแล้ว145ลูกครับ แสงสีทองสีทองสีทองไม่ซ้ำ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  เอาโอเควันนี้ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองครับแต่วันนี้มีการอัปเดตครับทั้งเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ global ครับโดยทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ global มีตัวละครใหม่มาครับนั่นคือนักผลิตของเล่นครับเดี๋ยวเราไปดูลูกแก้วกาชาลูกนี้ครับ ว่ามีอะไรดีๆเด็ดๆกันบ้างครับเข้ามาครับจะมีทางด้านของ ตัวละครนักผลิตของเล่นครับพร้อม skin ระดับสีทองแบบ limited หรือว่าจำกัดครับ หลังจากนั้นมีทางด้านของ skin ระดับสีม่วง2 skin ครับเป็น skin ของ เจ้าลีโอครับผู้พิทักษ์อมตะครับ แล้วก็แพทริเซียเป็นเขี้ยวมาครับ สำหรับใครที่ดองลูกเต๋าไว้ครับสามารถที่จะทอยลูกเต๋าได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราทอยลูกเต๋าก่อนผมตุนไว้แล้ว100 ลูกแหละแล้วเมื่อกี้ผมอัดคลิปแล้วรอบหนึ่ง แล้วคลิปมันมีปัญหาครับดังนั้นเลยต้องมาอัดกันใหม่ครับ28 ร้อยเนี่ยเอาจริงๆเหมือน มันเหมือนความรู้สึกแบบว่า จะเกลือยังไงก็ไม่รู้ ความรู้สึกเหมือนว่ามันจะเกลือยังไงก็ไม่รู้ครับ มาดูครับลูกแก้วเราได้มา15ลูกครับแล้วก็เราเติมเงินไป 3,000 บาทครับมีเหรียญแดงประมาณสัก 7,000 กว่าเหรียญครับ เลยเปิดได้อยู่ที่ประมาณ95ลูกโดยประมาณครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่า อยากได้ทางด้านของรูปโปรไฟล์สวยๆตรงมุมขวาล่างนี่ก็สามารถมาเอาได้ครับแต่ว่าคุณต้องเปิดได้ตามจำนวนที่เขาบอกนะเปิด80ลูกได้ทางด้านของ ตัวแม่มดสาวครับ130ลูกได้ลีโอครับ180ลูกครับจะได้ทางด้านของนักผลิตของเล่นหรือว่า Toy Machine ครับ มาครับไม่ต้องเสียเวลาครับเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ10ลูกแรกครับ10ลูกแรกเกลือ10ลูกแรกเกลือไปก่อน ไม่ต้องพูดเยอะอีก5ลูกเปิดมาสีทองสีเกลือสีเกลือนี่เขาเรียกว่าสีเกลือไม่ใช่สีฟ้านะ สีเกลือไม่ใช่สีฟ้า โอเค15ลูกฟรีผ่านไปแล้วคราวนี้เรามีหลอดไฟอยู่850มา อีก10ลูก25ลูกสีทองสีทองสี เกลือสีเกลือ สีเกลือ เฮ้ยได้ของน้องถูกมาว่ะ เราไม่ได้ไปเช็คเลยนะว่ามันมี skin แบบสีฟ้าอะไรบ้างครับก็ พอได้ครับเหมือนภาพปูโต๊ะดิ เฮ้ยทหารรับจ้างมีปานอยู่ตรงหน้าด้วยอ่ะ ตรงหน้าด้านขวามีปานแล้วก็ตรงแขนด้านซ้ายมีปานด้วยเฮ้ยสวยอยู่
ว้าว
เฮ้ยมาในธีมแบบอาหรับอียิปต์อะไร feel นั้นอ่ะ feel แบบอาหรับอาหรับนิดนึงครับ ไปต่อไปต่อคราวนี้จะเริ่มเสียตังค์จริงๆแล้วนะ10 ลูก สีทอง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 สี ทำไมเปิดหัวมามันก็เริ่มจะรู้ชะตากรรมตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย เหมือนมันจะเกลือเว้ยเฮ้ย35 ลูกผ่านไปแสงสีทองให้มารอบนี้ต้องมาแล้วสีทอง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 สีและเป็นโอ้โห แพทริเซีย โชคเข้าข้างคุณคุณชื่นชมหรือไม่โอ้โห ผมจะให้มาโหวตอะไรตอนนี้ โอ้โถเปิดไป45ลูกเพิ่งได้ skin เดียวโชคเข้าข้างกูตรงไหนวะเนี่ย กดรับไปก่อนเฮ้ยสวยผมชอบปกติผมเล่นทางด้านของแพทริเซียเป็นหลักอยู่แล้ว มา นี่ได้ผู้อย่างรู้มาด้วยไฟราตรีเฮ้ยสวยว่ะ สวยสวยสวยนี่ skin สีฟ้านะเนี่ย ได้มาแล้วหนึ่ง skin สีทองกันแบบรัวๆสีทองกันแบบรัวๆแสงสีทองสีทองสีทองสี โอ้ยเข็มเว้ยเข็มเว้ยเข็มเว้ย แสงสีทอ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 ง มาเป็น มาแล้วตัวที่สองมาแล้วผู้พิทักษ์อมตะ เอาครับผม มาแล้วมาแล้วสวยอยู่อันเนี้ย เป็น skin ของเฮลเอมเบอร์ครับหรือว่าเจ้าลีโอครับ โอ้เหมือนนักรบอะไรประมาณเนี้ยสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ไปต่อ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  ลูกที่75แล้ว แสงสีทอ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 งสีเกลือไว้ ขอแค่ Toy Machine อย่างเดียวเฮ้ยนี่ นักเต้นนักเต้นนักเต้น อิตาเลียนายจะมาขายโรตี ขอลุ้นแสงสีทองแล้วไม่ซ้ำครับเปิดได้2รอบแสงสี ทองสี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 ทองไม่ซ้ำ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 โอ้โหลีโอ มาทำไมลูก โหซ้ำว่ะ แสงสีทองสีทองสีทอง สีเกลือดิ โอ้กะว่า 3,000 นี่ จะปิดจ็อบได้เลยนะปิดไม่ได้อะ ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ โอ้โห ต้องเติมอีกแล้วเดี๋ยวเติมก่อนอีก 3,000 เติมเงินกลับมาเรียบร้อย แสงสี สีอะไร สีอะไร แสงสี ทองสีทองสีทองสี สีเกลือเว้ย สีเกลือเว้ยสีเกลือเว้ย มาต่อมาต่อแสงสี ทองสีทองสีทองสีทอง โอ้ my god ฉันไม่อยากล้างตู้ แสงสีทอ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 งไม่ซ้ำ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 ไม่โอ้โห ไม่รอด ซ้ำรัวรัว125 ลูกแล้ว แสงสี ทองแสงสีทอง ทำไมแสงสีทองไม่มา เกลือล้วนๆแสงสีทอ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 งสี โอ้โห แม่งเอ้ยใครแช่ให้กูล้างตู้มาวะเนี่ย ผ่านไปแล้ว145 ลูกครับ แสงสีทองสีทองสีทองไม่ซ้ำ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 ไม่โอ้โห ได้มาแล้ว ได้มาแล้วแล้วได้เบิ้ลด้วย มาสักทีคนนกแพรวแสง คนขายของเล่นครับนี่และในที่สุดเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห น้ำตาจะไหลโดนไป 6,000 บาท มาครับสวยอยู่ครับสำหรับ skin นี้ครับ นี่ได้ตัวละครมาด้วย และได้ซ้ำทางหน้าของผู้พิทักษ์ลีโอด้วยเนี่ยผู้พิทักษ์อมตะ แหมจะมาเบิร์ดอะไรกันขนาดนั้น ถามจริงมาเบิร์ดอะไรกันขนาดนั้นครับผม เปิดไปทั้งหมด155 ลูกครับ ได้ skin ระดับสีทองมา1ครับส่วนทางด้านของ skin ระดับสีม่วงเนี่ยมา5ครับก็คือใหม่2 3 3อ่ะ โอ้แล้วนี่ได้อะไรบ้างเนี่ยอุ้ยเกือบได้รูปโปรไฟล์180 รูปเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยรูปโปรไฟล์180 ชิ้นนี่ เราต้องเอาอ่ะเนี่ยรูปเนี้ยเราต้องเอาแต่ว่าเดี๋ยวเราหาของฟรีเอาแล้วกันโอ้เหลือทางด้านของเหรียญแดงอยู่แค่ 1,600 โดนไป 6,000 บาท มาดูรูปร่างหน้าตากันหน่อย ไหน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 เอา skin ม่วงกันก่อนครับ skin ม่วงเป็นของตัวแม่มดสาวครับนี่ ให้ดูให้ดู นี่
ว้าว
สวยเปล่า สวย งอ แต่ผมชอบเล่นทางหน้าของแพทริเซียอยู่แล้วนะ มีงูอยู่รอบๆตัวด้วยอ่ะสวยเลยสวยเลย ชอบแต่วันหลังไม่ต้องมาบ่อยขนาดนี้ก็ได้นะ skin นี้มีชื่อว่าเขี้ยวมาครับ ถามว่าสวยไหมต้องบอกเลยว่า คนชอบมันก็ว่าสวยเนาะคนไม่ชอบก็อาจจะมองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่าป่ะ นี่อย่างเท่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skin ม่วงอีกหนึ่งอันครับเป็นของเจ้าเฮลอิมเบอร์หรือว่าลีโอครับนี่ เดี๋ยวมาทูตอันนี้ก็เป็นนักรบครับ นักรบอาหรับครับโหร่างกายกำยำครับนี่ มีคำรามถือดาบ อย่างเท่คล้ายๆกับกิจเหมือนกันนะกิจมันจะแบบเป็นโค้งๆประมาณนี้แหละ แต่สวยอยู่สวยอยู่ไอ้ตุ๊กตาข้างหลังไม่ใช่นะเป็นเครื่องประดับของเรา แล้วต้องเอวมีแบบถือดงถือดาบด้วยเฮ้ยเท่เท่ มีงูเลื้อยๆเฮ้ย ยังเอา ยังเอา มาแบบหล่อเท่โอ้ยนี่คือ skin ม่วงของโยมบาลหรือเฮลเอมเบอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเป็น survivor ตัวใหม่ครับนี่คนขายของเล่นครับ ชื่อเขาคือแอนเลสเตอร์ครับ เฮ้ยสวย คือชุดเดิมอ่ะน่ารักอยู่แล้วนะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบหมวกของเขาเนี่ยดูดิ เนี่ยผมไม่ค่อยชอบหมวกของเขาหมวกเขาดูแปลกๆไปนิดนึงชุด original อ่ะแต่ว่า ทางด้านของ skin ทองผมว่าสวยครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของอุปกรณ์เขาด้วยครับ นี่ สวมใส่เป็นชุดสีขาวตัดด้วยทองน้ำเงินนะครับแล้วก็หัวเนี่ยจะสวมใส่เป็นคล้ายๆกับมงกุฎนะครับ แล้วตรงเครื่องร่อนครับนี่ เปลี่ยนแปลงไปด้วยเป็นสีฟ้าอมเขียวสีทองครับกระเป๋าด้านหลังมีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันครับ สวยๆโดยรวมคือสวยครับ นี่โอ้ย มีนาอิฟด้วยเหรอ นาอิฟแบบเป็นองครักษ์อะไรประมาณนี้เปล่า เฮ้ยเท่ สวยเท่สวยเท่มาแบบสวยเท่ โอเคครับนี่ก็คือการสุ่มกาชาครับของวันนี้ครับเป็นไงเกลือไม่เกลือ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จากลาทุกคนไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ MOBYDICK Channel กันด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนครับ see you again goodbye จ้า